คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมกับรถกระบะตัวเตี้ยค่ะ ตัวนี้เป็นตัว 2.4 Entry Z Edition ปี 2021.22 ค่ะ ไมล์เพียงแค่ 30,000 โลเท่านั้น ใครที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถกระบะมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ พี่ๆค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมนะคะ รถกระบะเอาไว้ใช้งานตัวนี้จะเป็นตัว Toyota Hilux Revo 2.4 Entry ตัว Smart Cab ปี 2021 แต่จดทะเบียนการใช้งานปี 2022 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 30,000 โลค่ะนะตัวนี้จะได้เป็นโฉมหน้าใหม่ด้วยพี่ๆค่ะใครที่มองหารถเอาไว้ใช้งานนะคะคันนี้ไมล์น้อยการันตีสภาพเดิมเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ รถทุกคันที่น้ำหนึ่งนำมารีวิว คัดเกรดมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใด ๆ ทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิม และตอนนี้น้ำหนึ่งก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพนะคะ ตอนนี้น้ำหนึ่งก็นี่ขออนุญาตแพลนกล้องไปให้ดูค่ะ เรามีรถให้เลือกมากถึง 500 คันด้วยกัน ใครที่สนใจรถรุ่นไหนคันไหนนะคะ ก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามปรึกษาในเรื่องของเครดิตได้เลยนะคะ ตัวนี้เครดิตดีอัพจัดยอดเต็ม สามารถดันฟรีดาวน์ได้ค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้นะจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 6,000 ปลายๆ 6,900 7,000 ต้นๆ เครดิตดียังสามารถอัพจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ดันได้ค่ะ คันนี้นะคะออกห้างป้ายแดงจะอยู่ที่ 619,000 ตัวนี้นะคะประหยัดไปครึ่งเลยนะ เหลือเพียงแค่ 379,000 เท่านั้นเอง ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่ายอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนไมล์เพียงแค่ 30,000 โลเท่านั้นนะ ตัวนี้จะได้เป็นไฟหน้า multi-reflector ค่ะนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นตัวประหยัดนะคะ กระจังหน้านะได้เป็นกระจังหน้าค่ะ โครเมียมนะคะ ตัวช่องดักลมช่องตรงนี้นะจะได้เป็นสีดำโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะคะ ตัวกันชนด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ ตรงนี้ก็จะมีกรอบที่จะเอาไว้ใส่ไฟตัดหมอกก็ไปใส่เพิ่มเติมได้นะคะ ไฟไม่มีรอยแตก ไฟเดิมแท้จากโรงงานค่ะ สภาพรถนะคะ รถไม่ช้ำขับมือเดียวด้วยนะคะ ไมล์30,000 ไมล์ประมาณ 30,000 โลนะคะแล้วก็ฝากระโปรงค่ะสันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มคันนี้เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้ว และในส่วนของแม็กค่ะนะคะ ก็จะได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะแม็ก5รูนะแล้วก็ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 215/65 R16 ค่ะ ก็จะได้เป็นแม็กขอบ 16 นิ้วนะคะ ซุ้มล้อต่างๆคันนี้เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้ว แล้วมีการเก็บงาน พี่ๆขาสามารถเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้นะเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้ กระจกมองข้างได้เป็นสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง แล้วก็ด้านข้างนี้นะคะ ก็มีตาสัญลักษณ์ไฮลักซ์เป็นโครเมียมด้วยนะคะ ที่เปิดด้านนอกนะคะ ได้เป็นสีดำนะคะคันนี้ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ด้านบนหลังคานะคะ นี่มีตัวเสารับสัญญาณให้เรียบร้อยคันนี้เราเก็บงานปรับสภาพให้แล้วนะสามารถเข้ามาดูตัวรถได้เข้ามาทดลองขับได้เลยมาดูภายในกันค่ะน้ำหนึ่งขอพาดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถหน่อยละกันนะคะ เพื่อให้พี่ๆได้มั่นใจนะคะ ในสภาพตัวรถ ถ้าใครนำรถออกไปแล้วเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลยเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนด้วย แผงประตูนะคะได้เป็นสีดำนะคะ แผงประตูสีดำขอบประตูตรงนี้ค่ะ ตัวรอยเมคอัพต่างๆนะคะ การันตีสภาพเดิมแผงสีดำตรงนี้เป็นผ้านะคะ แล้วก็ภายในได้เป็นเบาะผ้าด้วยนะคะ มาดูตัวแคปกันบ้างค่ะนะคะ ตัวน็อตได้น็อตเดิมนะคะ นี่อยากให้มั่นใจในส่วนของโครงสร้างตัวรถค่ะนะคะ รอยเมคอัพต่างๆ รอยเดิมค่ะพี่ๆค่ะ น้ำหนึ่งแกะให้ดูเลยนะคะ รอยเมคอัพรอยเดิมสวยค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าเจอนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืน แล้วก็เรามี warranty หลังการขายให้ดูแลนะคะ แม้กระทั่งเอารถออกไปแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเอารถออกไปแล้วกลับเข้ามาได้ไหมกลับเข้ามาได้ค่ะพี่ๆค่ะ เราดูแลหลังการขายให้ใครสนใจคันนี้มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ฟรี 1 ปีด้วยนะคะ เราดูแลให้นี่ค่ะ อันนี้ก็คือภายในตัวรถสภาพรถนะคะ ใครมองหารถเอาไว้ใช้งานนะคะ หรือเอาไว้ทำงานเอาไว้แต่งได้เลยนะคะคันนี้ 379,000 นะคะ ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 619,000 ประหยัดไปเยอะแล้วก็คุ้มมากๆด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังนะคะแม็กเดิมค่ะ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของคัสซีค่ะคัสซีเดิมสวยนะคะ ตัวนี้ช่วงล่างแน่นหนึบลืมบอกไปคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็ด้านหลังนะคะ พวกแม็ก liner ต่างๆนะคะ อันนี้เราเก็บงานปรับสภาพให้แล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้มีตัว ระบบไล่ฝ้ากระจกเดิมด้วยนะคะได้กระจกเดิมระบบไล่ฝ้าค่ะส่วนด้านท้ายด้านหลังนะคะไฟเบรกดวงที่3ที่เปิดด้านหลังนะคะก็จะได้สีดำนะคะไฟท้ายเดิมค่ะส่วนใหญ่แล้วกระบะตัวเตี้ยเขาจะไม่มีกันชนท้ายให้นะคะตัวนี้ก็ไม่ได้กันชนท้ายมาเนาะเพราะว่าถ้าเดิมจากโรงงานออกจากป้ายแดงมานะคะตัวเตี้ยจะไม่ได้มีตัวกันชนท้ายให้แล้วก็ยางอะไหล่จะบอกว่ายางอะไหล่เนี่ยไม่ได้แตะพื้นเลยนะคะตัวน็อตเดิมคัสซีเดิมสวยค่ะตัวท่อเดิมเลยนะคะสนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้เข้ามาทดลองขับได้เลยน้ำหนึ่งเปิดท้ายให้ดูตัวน็อตต่างๆนะคะเนี่ยค่ะ สภาพน็อตเดิมสวยจริงๆนะคะเห็นไหมพวกรอยเมคอัพต่างๆพี่ๆคะ รถทุกคันเราคัดเกรดนะคะปรับสภาพมาให้อยากรู้ว่าฝั่งนี้โดนไม่โดนนะคะฝั่งนี้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาจะต้องไม่เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ CL ต่างๆนะก็จะมีพวกรอยปั๊มเนี่ยอันเมื่อกี้ CL ใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็น CR เนี่ยค่ะพวกรอยน็อตนะคะเนี่ยค่ะ ถ้า ฝั่งซ้ายโดนนะคะฝั่งขวา จะต้องไม่เหมือนกันเนาะถ้าเหมือนกันทั้งสองฝั่งนี่ไม่ใช่โดนเหมือนกัน <laughs> นะคะด้านข้างนะคะตัวนี้จะเป็นตัว Z Edition รุ่นนี้เขาจะออกมาเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้มาเหมือนมาแต่งซิ่งได้อะวัยรุ่นที่แบบใช้ตัวเตี้ยแล้วอยากเอาไปแต่งจัดเต็มจัดทรงนะคะ ตัวเตี้ยเขาออกมาให้ประมาณนั้นด้วยนะหรือว่าใครที่จะเอาแบบว่าเอาไปใช้ทำงานเนาะไปขนของไปแบกของก็ใช้ตัวเตี้ยได้เลยค่ะนะคะดูสิแม็กด้านหลังนะคะถ้ามีร่องรอยอะไรต่างๆมีรอยคู่รอยอะไรเราเก็บงานให้นะคะพี่ๆค่ะอ่ะแม็ก5รูนะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยค่ะตัวน็อตต่างๆ สภาพเดิมสวยนะคะสภาพเดิมสวยอ่ะเดี๋ยวเปิดภายในนิดหนึ่ง เบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะอย่างที่บอกอ่ะมาดูฝั่งนี้ตัวน็อตนะคะรอยคู่รอยไขสภาพรอยเมคอาร์ตนะคะ เนี่ยค่ะตัวนี้แล้วก็ได้เป็นเบาะตรงนี้จะได้เป็นเบาะหนังเนาะนะคะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราใส่ให้ครบค่ะนะคะแล้วก็ เนี่ยได้เป็นเบาะผ้าเดินตะเข็บได้สีขาวถุงลมนิรภัย3ใบพวงมาลัยนะคะมี ถุงลมนิรภัยตรงที่พวงมาลัย1นะคะแล้วก็2นะคะแล้วก็ฝั่งด้านข้างคนขับ3มีถุงลมนิรภัย3ใบด้วยกันค่ะคอนโซลด้านหน้านะคะได้เป็นสีดำนะคะก็คือคุมโทนเป็น piano black สีดำคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะเกียร์ออโต้รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณ2คันนะคะพี่ๆถ้าใครดูคลิปนี้นะอยากดูเกียร์ออโต้ทักหาน้ำหนึ่งได้นะทักหาน้ำหนึ่งได้เลยนะอ่ะเพดานนะคะโปร่งโล่งสบายมีพลาสติกนะคะ ยังมีพลาสติกอยู่เลยนะมีไฟตรงกลางนะคะพี่ๆขา นะคะมีไฟด้านหน้านะคะแล้วก็ไฟตรงกลางนะตัวนี้สนใจยังไงทักมาหาน้ำหนึ่งได้เลยคันนี้นะคะจะได้ Warranty หลังการขายให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ในส่วนของรับประกันเครื่องเกียร์เราก็มีให้นะคะ พี่ๆขาไม่ต้องกังวลนะว่าอย่างที่น้ำหนึ่งย้ำเรื่อยๆนะ ถ้านำรถออกไปเนี่ยเล่มเรามีครบทุกคัน อันเนี้ยที่เนี่ยเขาจะซีเรียสมาก และในเรื่องกับไมค์กอไมค์เนี่ยพี่เช็คประวัติศูนย์แม่นกว่า หลายๆท่านนะจะพูดเหมือนประมาณว่าเช็คประวัติศูนย์ได้ไหมนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้ไหม อ่ะถามว่าเช็คได้ไหมเช็คได้ ไม่ใช่สิหลาย ๆ ท่านจะถามว่าเช็คในเรื่องของมีตัว จิ้มดูเลขไมล์ว่าแท้ไม่แท้ที่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้เอาอะไรไปยุ่งกับหัวเครื่องกลของตัวรถก็คือพี่ถ้าแบบแน่นอนเลยไปเช็คประวัติศูนย์ไปเช็คที่ศูนย์ได้เลย อ่ะ เริ่มพูดวนแล้ว <laughs> นี่นะคะก็คือข้อมูลรถนะคะ Toyota REVO 2.4 Entry Z Edition นะคะ ราคานะคะ คันนี้จะอยู่ที่ 379,000 ปี 2021 ค่ะ ไมล์ 31,000 โลอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ มาดูเลขไมล์กัน เดี๋ยวหนึ่งสตาร์ทรถ 31,898 โลนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ ลำดับเจ้าของพี่ได้เป็นลำดับที่ 2 แท้แน่นอนคันนี้ อ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งดูให้ ภาษีพรบนะคะ ก็ต่อ 68 ให้แล้วนะคะ ก็เป็น 68 แล้ว ตัวนี้เป็นรถอ๋อ คันนี้จะบอกว่าเจ้าของเดิมไม่สามารถส่งต่อได้ ไม่ใช่รถหน่วยงาน เป็นรถที่เจ้าของเดิมไม่สามารถส่งต่อได้นะคะอ่ะเอาไว้หน้ารถนะคะ เป็นใบสคบคันนี้ยังไม่ติดจอง เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เป็นเกียร์แมนนวล ตัวนี้นะคะ เป็นรถขับมือเดียวแน่นอนนะคะ สนใจทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะ สนใจทักหาน้ำหนึ่งได้ ก็อันนี้ก็คือ หน้าจอนะคะ รองรับ FM AM ค่ะ ทุกท่านค่ะนะคะ มีAUS นะคะ USB Power Outlet อยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ สนใจยังไงก็ทักเข้ามาดูตัวรถได้เลย กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงนะคะ เพดานโปร่งโล่งสบายนะคะ ตัวนี้ก็เอาไว้ใช้งานเอาไว้แต่งซิ่งเนี่ยค่ะ ดูสะอาดสะอ้านมากๆ เราเก็บงานปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะ กระจกมองข้างอาจจะเป็นอัตโนมือนะคะ เป็นในส่วนของพับมือ แต่ว่าปรับเนี่ยปรับไฟฟ้าแล้วก็กระจกทั้ง2บานนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ กระจกไฟฟ้านะทุกท่านค่ะ มาเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะนะคะ ใครสนใจคันนี้ยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้นะคะ 0961984963 ค่ะพี่ๆค่ะนะ 0961984963 รถทุกคันนะคะ คัดเกรดการันตีสภาพเดิมถ้าเอารถออกไปตัวเครื่องตัวถังไม่เหมือนเดิมนะ รู้ว่ามีการเอาหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง สนใจยังไงทักมาได้เลยนะคะ 0961984963 ค่ะอ่ะมาดูห้องเครื่องด้านหน้า พี่ๆค่ะ ห้องเครื่องเนี่ยบอกเลยว่าสะอาดสะอ้านมากๆนะคะ บางครั้งเนี่ยน้ำหนึ่งอาจจะรีวิวรถที่เข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพใช่ไหมนะคะ ก็อันนี้ปรับสภาพแล้วนะคะ น้ำหนึ่งอยากให้ทุกๆท่านได้ดู ก็คืออยากรีวิวแบบจริงใจอะว่ารถเข้ามาใหม่อะสภาพเป็นแบบไหน ไปย้อนดูได้นะบางคันนะคะที่แบบว่ารถเข้ามาใหม่ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่ได้ล้างเลยก็มีนะคะ ที่น้ำหนึ่งเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนาะมาดูด้านข้างดูภายในดูข้างแก้มดูตัวน็อตก่อนเนี่ยค่ะ สภาพน็อตเดิมนะคะ ด้านข้างแผ่นเพจนะคะอยู่ครบชัดเจนโตโยต้าเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีช่องเนาะจะมีช่องไว้นะ ตรงนี้ก็คือซีลมะพร้าวต่างๆ ค่ะพี่ๆคะก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็คานเนี่ยค่ะ ตัวรอยเมคอาร์ตนะคะ คานหม้อน้ำเนี่ยตรงนี้ก็จะมีรอยเห็นไหม รถเก๋งรถกระบะมีหมดค่ะ เขาจะมียางตรงนี้นะคะ มียางตรงนี้ แล้วก็นี่ ตัวเชื่อมรอยต่อต่างๆนะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ ไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเนี่ยค่ะ คือห้องเครื่อง นี่ค่ะ ไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงาน พี่ๆค่ะคันนี้นะไม่มีชนหนักเลยนะ ไม่มีเฉี่ยวชนนะตัวเนี้ยคันนี้สภาพมาสวยสวยเช้งกระเด้งเลยเนี่ยค่ะ พวกตัวน็อตต่างๆ รอยเมคอาร์ตต่างๆ ค่ะ ด้านข้างเนี่ยค่ะ สนใจยังไงก็ทักเข้ามาหาน้ำหนึ่งได้นะ 0961984963 แล้วก็รอยเมคอาร์ตต่างๆ ค่ะพี่ๆค่ะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพเดิมสวยเลยนะ สติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบชัดเจนค่ะ รอยเมคอาร์ตต่างๆ เนี่ยเห็นไหม สนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 ค่ะ เข้ามาทดลองขับตัวรถได้ หรือนะคะในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะ ยกหูโทรหาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นตัว Smart Cab นะคะ ตัว Smart Cab ตัว 2.4 Entry Z Edition ปี 2021.22 เกียร์ธรรมดา ไมล์31,000 โล คันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 619,000 นะคะ ก็ประหยัดไปเยอะนะ เหลือเพียงแค่ 379,000 เท่านั้น คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,900 เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ สนใจยังไงทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ